พร้อมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นการเรียนเรื่อง เส้นขนาน นะครับนักเรียนครับ จะเป็นการเรียนเรื่องเส้นขนาน ตรงนี้นะครับ นักเรียนเห็นหน้าจอไหมครับ
เห็นครับ
เห็นนะชัดเจนนะครับหน่วยที่1เส้นขนานนะครับ พร้อมนะครับ เส้นขนานในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ เราอาจจะเคยเจอนะครับ ในหลาย ๆ ที่ในหลายสถานการณ์นะครับ โดยในที่นี้นะครับครูยกมา2อย่างนะครับครูยกตัวอย่างมา2อย่างนะครับนั่นก็คืออันแรกเลยครับ รางรถไฟ รางรถไฟ นะครับ รางรถไฟตรงนี้นะครับนักเรียนเคยเห็นรางรถไฟเนาะ รางรถไฟนะครับสิ่งที่สองที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือ โต๊ะนะครับส่วนไหนของรางรถไฟที่ขนานกันครับ ก็คือส่วนราง ก็คือส่วนรางนะครับรางรถไฟโต๊ะก็คือขอบ ตรงบริเวณขอบโต๊ะ ขอบโต๊ะ ขาโต๊ะ นะครับที่อยู่ในแนวขนานนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับนี่คือส่วนที่ขนานกัน นะครับทีนี้นะครับเรามาดูบทนิยามนะครับบทนิยามของเส้นขนานนะครับคือ เส้นตรงนะครับ สองเส้นที่อยู่ในระนาบเดียวกัน ขนานกันก็ต่อเมื่อ เส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นไม่ตัดกัน ตรงนี้ครับตรงนี้สำคัญที่สุดครับ เส้นตรงสองเส้นนั้นต้องไม่มีวันที่จะตัดกันนะครับต้องไม่มีวันที่จะตัดกันถึงจะเป็นเส้นขนาน นะครับอันนี้คือบทนิยามหลักๆนะครับของเส้นขนาน ทีนี้เรามาดูต่อ สำหรับตรงนี้นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ นิยามนะครับเรียบร้อย ทีนี้มาดูครับการใช้สัญลักษณ์ของการขนานกัน นะครับสัญลักษณ์ของการขนานกันนะครับนักเรียนตรงนี้ เขามีเส้นตรงมาให้มีเส้นตรง AB นะครับกับเส้นตรง CD มี2เส้นตรงนะครับ AB กับ CD แล้วโจทย์กำหนดว่าขนานกัน เนี่ยโจทย์กำหนดให้นะตรงนี้ขนานกัน การที่เส้นตรง2เส้นนี้ขนานกันนะครับเราสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ AB ขนานกับ CD ด้วยสัญลักษณ์ double slash นักเรียนเห็นตัวนี้ไหมครับ double slash ตรงนี้ นี่นะครับก็คือขีดเส้น slash 2เส้นจะเป็นขนานกัน นะครับโอเคนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้า อะไรนะครับเมื่อกี้ใครพูด หรือว่าลืมปิดไมค์ ไม่เป็นไรนะครับนักเรียนครับ การเขียนเส้นขนานเราสามารถจะใช้ชื่อเส้นไหนขึ้นก่อนก็ได้ นะครับ อย่างข้อนี้นะครับจะใช้ AB ขนานกับ CD หรือจะใช้ว่า CD ขนานกับ AB ก็ได้ นะครับ อันนี้การเขียนสัญลักษณ์ของเส้นขนานนะครับ ทีนี้ถ้าไม่ขนานตัวนี้นะครับ อันนี้กรณีไม่ขนานนะครับ ถ้าไม่ขนานนะครับ จะใช้สัญลักษณ์คือ สัญลักษณ์ที่ใช้คือ สัญลักษณ์นี้ครับ double slash แล้วทำการขีดทะแยงนะครับ ก็คือขีดตัดว่ามันไม่ขนานนะครับ เรียกชื่อก็เรียกได้เหมือนเดิมนะครับ จะเอาชื่อเส้นแรกขึ้นก่อน PQ ก่อน RS หรือเอา RS ขึ้นก่อน PQ อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ตัวนี้คือสัญลักษณ์การขนานหรือไม่ขนานนะครับ โอเคนะครับ มีใครไม่เข้าใจในประเด็นนี้ไหมครับ ถามได้เลยนะครับ ไม่มีใครถามถือว่าเข้าใจนะครับ หน้าต่อไปนะครับ อันนี้เรื่องสัญลักษณ์เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ต่อเนื่องมานะครับ สัญลักษณ์นะครับ เส้นทั้ง4โจทย์นี้คือขนานกัน ดูจากไหน ดูจาก สัญลักษณ์ตรงนี้ครับ XY ขนานกับ WZ AB ขนานกับ CD JH ขนานกับ MN OP ขนานกับ QR นะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับก็คือเราขีดตามสัญลักษณ์นะ อันนี้เป็นส่วนของเส้นตรงนะครับ ส่วนของเส้นตรงเราก็ขีดเส้นนะครับ ขีดบาร์ไว้บนอักษรตัวเลขนะครับ ตัวแปรนะครับ ตัวนี้เป็นรังสีนะครับ รังสีเราก็ใส่ลูกศรตามด้านที่รังสีไปนะครับ ตัวนี้นะครับ JH เป็นรังสี ส่วน MN เป็นเส้นตรงนะครับ เส้นตรงคือจะมีลูกศรทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้คือการเขียนสัญลักษณ์ตามเส้นเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ผ่านนะครับ นักเรียนไม่ต้องจดก็ได้นะครับครูจะลงวิดีโอย้อนหลังไว้ให้นะครับ นักเรียนค่อยจดเพิ่มเติมตรงนั้นนะครับ มาตัวนี้ครับ ข้อนี้ นะครับ นักเรียนดูสัญลักษณ์ ข้อนี้มีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือสัญลักษณ์ สัญลักษณ์การขนานกันนอกจากที่จะดูจากตัวอักษรและนะครับ เราสามารถดูจากภาพนะครับ ดูจากเส้นได้นะครับ ถ้าดูจากเส้นนะครับนักเรียนดูครับ มันจะมีตรงนี้ครับ เส้น AB มันจะมีสัญลักษณ์ลูกศรสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับ1ลูกศร นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกเส้นหนึ่งที่มีสัญลักษณ์1ลูกศรก็คือเส้น CD เห็นไหมครับ นี่ครับ เส้น CD มันบอกว่ายังไงเส้น CD กับเส้น AB ถ้ามีลูกศรในลักษณะนี้ไปในทางทิศทางเดียวกัน และมีจำนวนเท่ากันนะครับ หมายความว่าเส้น AB ขนานกับเส้น CD ครับ ตรงนี้นะครับหมายความว่าเส้น AB ขนานกับเส้น CD ครับ ตรงนี้นะครับทีนี้ถ้ามี2ลูกศร เราก็ดูตัวที่มี2ลูกศรเหมือนกันนะครับ BC นะครับก็จะขนานกับ DE ครับ นี่ครับ อันนี้นะครับคือเรามองที่ตัวอักษรที่มันเหมือนกัน นะครับมันก็จะทำให้เส้นตรงนั้นขนานกันนะครับตามลักษณะเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือไม่ทันนะครับให้นักเรียน แจ้งคุณเลยนะครับ เรียบร้อยข้อนี้นะครับ ต่อหน้าต่อไปนะครับ สมบัติต่อมาครับ เรื่องระยะห่างของเส้นขนานครับ เส้นตรงที่ขนานกันนะครับระยะห่างระหว่างเส้นตรงคู่นั้นจะเท่ากันเสมอ นะครับจะเท่ากันเสมอลักษณะเดียวกันครับถ้ามีเส้นตรงนะครับสองเส้นแล้วมีระยะห่างเส้นตรงเท่ากันเสมอเนี่ย จะทำให้เส้นตรงคู่นั้นขนานกัน นะครับ เราดูสัญลักษณ์นะครับการขนานเราดูที่สัญลักษณ์นะครับ ตรงนี้บอกว่าเส้นตรง EF กับ XY เท่ากันนะครับเท่ากันนะครับก็เลยสามารถสรุปได้ว่าเส้นตรงนะครับ EF นะครับ กับ XY เนี่ยเท่ากันจึงทำให้ AB กับ CD ขนานกัน นะครับตรงนี้นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ EF กับ XY ไม่มีสัญลักษณ์การเท่ากันนะครับจึงทำให้มันไม่ขนานกัน นะครับนักเรียนดูจากตรงนี้ได้นะครับอันนี้เรื่องการทดสอบนะครับการตรวจสอบว่าเส้นตรงสองเส้นนั้นขนานกันหรือไม่นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูการเรียกชื่อมุมนะครับ มุมนะครับมันจะเกิดเมื่อมีเส้นตัดนะครับ เส้นขนานจะเกิดมุมเมื่อมีเส้นตัดนะครับ เมื่อมีเส้นตัดนะครับอย่างข้อนี้นะครับเกิดเส้นตัด AB ขึ้นมานะครับ ครูใส่หมายเลขมุมเป็นมุม1มุม2มุม3มุม4นะครับเรามาดูความสัมพันธ์มุมนะครับมุม1กับมุม2อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับก็จะเรียกมุม1กับมุม2ว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน นะครับมุม3มุม4ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันอีกนะครับตรงนี้นะครับ นะครับอันนี้เรียกมุมเฉยๆเนาะไม่มีอะไรนะครับ ต่อนะครับมันจะเข้าไปสู่การหานะครับกิจกรรมที่1กิจกรรมสำรวจเนี่ย จริงๆกิจกรรมนี้ครูเตรียมไว้สำหรับ onsite นะครับ onsite คือเราต้องใช้ครึ่งวงกลมนะครับกับโปรเจคเตอร์นะครับอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเราข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยว onsite ค่อยทำนะครับ ทีนี้สรุปตรงนี้นะครับ สรุปตรงนี้ นี่นะครับ นี่ครับนักเรียนครับบทสรุปอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับตัดเส้นตรงคู่นั้นนะครับเส้นตรงคู่นั้นขนานกัน สำคัญตรงนี้ครับเส้นตรงคู่นั้นขนานกันนะครับก็ต่อเมื่อนะครับขนาดมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันต้องรวมกันนะครับเท่ากับ180องศา เนี่ยครับตรงนี้สำคัญครับ ต้องรวมกันได้180นะครับมุมข้างเดียวกันนะครับภายในข้างเดียวกันนะครับดังนั้นครับเมื่อครูขีดเส้นทแยงตรงนี้นะครับก็จะได้ข้างเดียวกันก็จะมีมุม1มุม2นะครับดังนั้นถ้าขนานก็ต้องเป็น180มุม3มุม4ถ้าขนานก็ต้องเป็น180ตรงนี้นะครับสมบัติตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจำนะครับ ต่อนะครับมาทีนี้เข้าสู่โจทย์บ้างนะครับ นะครับครูจะให้นักเรียนดูครับ มุมภายในด้านเดียวกันของเส้นนี้ มีมุม124กับมุม56นะครับสมบัตินะครับถ้าเราจะตรวจสอบการขนานไม่ขนานคือเอามุมภายในด้านเดียวกันนี้นะครับบวกกัน นะครับถ้า124นะครับ บวกกับ56บวกกันปุ๊บผลลัพธ์ได้เท่ากับ180องศา นะครับ180องศาอ้าวนะครับก็เข้ากับเกณฑ์เลยนะครับมุมภายในด้านเดียวกันรวมกันได้180ดังนั้นเส้นตรงขนานกันครับ ข้อนี้ก็จะได้ว่า AB ขนานกับ CD ครับ เข้าใจนะครับ มาดูตัวอย่างที่2ดูข้อที่2บ้างนะครับข้างเดียวกันมีมุมนี้ครับ92กับอีกมุมหนึ่งครับมุมฉาก มุมฉากมีขนาดกี่องศาครับ
90 องศาครับ
90ค่ะ
90องศาถูกต้องครับ90องศาดังนั้นก็จะได้มุม92กับมุม90นักเรียนครับ90กับ92รวมกันได้เท่าไหร่ครับ
182ค่ะ
182
182ดังนั้นข้อนี้ขนานไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ขนานกันนะครับเพราะนะครับมุมภายในด้านเดียวกันรวมกันได้ไม่ถึง180รวมกันได้ไม่เท่ากับ180ก็คือข้อนี้มันเกินนะครับ เราไปต่อครับนักเรียนครับดูโจทย์ครับ โจทย์ข้อนี้ครับ ข้อนี้ครูจะทำเป็นตัวอย่างให้นะครับข้อต่อไปจะให้พวกเราทำนะครับข้อนี้ครับโจทย์กำหนดว่านะครับเส้น AB กับตรงนี้นะครับ AB กับ CD ขนานกัน เมื่อขนานกันนะครับสมบัติก็คือมุมภายในด้านเดียวกันนะครับคือมุม A นะครับมุม A นะครับกับมุม50ภายในด้านเดียวกันนะครับบวกกันต้องได้180องศา ครับเราก็เกิดสมการเลยครับ A บวก50นะครับจะต้องมีค่าเท่ากับ180องศา นะครับดังนั้นครับ A บวก50เท่ากับ180ดังนั้น A เท่ากับกี่องศาครับ
130
130ค่ะ
130ถูกต้องครับ เสร็จเรียบร้อยข้อนี้ เรียบร้อยครับ นี่คือการหามุมนะครับ โดยใช้สมบัติมุมภายในข้างเดียวกันนะครับข้อต่อไปให้พวกเราทำลงมือทำครับนำสมุดขึ้นมาครับ ทดทำได้เลย ได้คำตอบและตอบบอกครูด้วยครับ
ทดเป็นสมการเหรอครับครู
ใช่ครับผมสร้างเป็นสมการเหมือนข้อเมื่อกี้เลยครับ เหมือนตัวอย่างที่หนึ่งเลยครับ
อันนี้ต้องทำในสมุดเหรอคะ
ทดในสมุดทดขึ้นมาเลยลูกนะครับ หากระดาษขึ้นมาทดก็ได้ หรือว่าคิดในใจก็ได้ครับ
49 ครับ
49นะครับ ถูกต้องครับ ข้อนี้ตอบ49ครับนะครับ49องศาครับ เรามาดูวิธีทำครับ นักเรียนครับดูครับ มุมภายในด้านเดียวกันของข้อนี้คือมุม B กับมุม131นะครับ มุม B กับมุม131นะครับ ดังนั้นครับจากสมบัติครับ มุมภายในด้านเดียวกันนะครับ บวกกันจะต้องได้นะครับ180นะครับ ดังนั้นครับ B บวก31เท่ากับ180นะครับ ดังนั้น B นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ180ลบ131ได้49นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือครูให้ทดเฉยๆนะครับ ไม่ได้ให้ทำในสมุดแบบจุดเจียเด้อนะครับ ให้ทดขึ้นมา โอเค เข้าใจไหมลูกนะครับ คือเราดูจากเส้น
เข้าใจแล้วครับ
นะครับ โจทย์ให้เส้น AB นะครับ เราก็ดู AB กับ CD นะครับ แล้วก็เกิดเส้นตัด MN นะครับ มีมุม B กับมุม131นะครับข้อนี้เบสิกง่ายๆ ทีนี้เรามาดูข้อยากหน่อยนะครับข้อนี้ครับ ให้นักเรียนทำครับข้อนี้ จงหาว่า x เท่ากับเท่าไหร่ครับ
15ครับ
15ถูกต้องครับ นะครับ คนอื่นทำเสร็จหรือยังครับ คนอื่นไม่เป็นไรนะครับงั้นครูทำเลยนะครับ นักเรียนครับ ข้อนี้นะครับมุมภายในด้านเดียวกันของข้อนี้มี2มุม ก็คือมุมนี้ โจทย์ให้มาเท่ากับ 7x บวก12แล้วก็มุมนี้ โจทย์ให้มาคือ 4x บวก3นะครับเราก็เข้าสูตรเลยนะครับมุมภายในด้านเดียวกันรวมกันได้180ก็ได้ว่า 7x บวก12นะครับบวกกับ 4x บวก3จะต้องรวมกันได้180นะครับนักเรียนก็แก้สมการเลยนะครับ 7x ก็ต้องเอามารวมกับ 4x เป็น 11x นะครับ12บวก3ก็เป็น15เห็นไหมครับนักเรียนก็แก้สมการธรรมดานะครับ15บวกอยู่ครับย้าย15มาลบออก ลบ15ออกนะครับตรงนี้ก็จะเหลือ 11x นะครับ180ลบ15นะครับเหลือ165ครับ11นะครับคูณอยู่ย้ายมาหารนะครับ หาร11นะครับ11อะไรได้165ครับ11ตัดเลยครับ11 1เป็น11เหลือ5 11 5ได้55ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ15ครับ ได้ x นะครับเท่ากับ15ครับ นักเรียนเข้าใจไหมครับ มีคำถามไหมครับ
ครับ
มีใครมีคำถามไหมครับไม่มีคำถามอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงลูก นะครับสำหรับวันนี้ก็คือ สมบัตินี้สมบัติเดียวนะครับวันนี้นะครับมีแค่นี้เนื้อหาสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ไม่มีการบ้านนะครับครูไม่ให้การบ้านนะครับเพื่อให้พวกเราผ่อนคลายบ้างนะครับเนื้อหาก็อยู่ตรงนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์จะเป็นบทนี้ทั้งบทนะครับคือเรื่องเส้นขนาน นะครับ เรื่องเส้นขนานทั้งบทเลยนะครับ โดยลักษณะการสอนคือครูจะเริ่มจากง่ายก่อน นะครับ แล้วจะค่อยๆเพิ่มระดับเลเวลความยากขึ้นมานะครับ เพื่อให้พวกเราได้ค่อยๆคิดขึ้นนะครับ ค่อยๆแก้ขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ เส้นขนานมันจะเกี่ยวข้องกับมุมนะครับ มันจะเกี่ยวข้องกับมุมแล้วก็เลขาคณิต เพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับการคำนวณ นะครับ และเกี่ยวข้องกับสมบัติทฤษฎีบทค่อนข้างหลายอย่างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับ ก่อนที่นะครับพวกเรานะครับ